ตอนนี้เราอยู่ที่กวางโจว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นทริปทัวร์ไปกับลุงเหรอ
ไปกับลุง
ไปกับ
ทัวร์ไปกับลุงมา
ไปกับลุงค่ะ
เป้าหมายคือว่ามาเที่ยวมากิน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาดูวัสดุมาดูอะไรต่างๆ ดูบ้านดูเมืองเขาด้วย
ค่ะดูนวัตกรรม
ครับ
เผอิญ
ใหม่
เผอิญตอนนี้มันมี Canton Fair เราก็ไป
ๆค่ะใช่
Canton Fair กันมาเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนเนี้ยไม่ได้อยู่ใน
ค่ะ
Canton Fair นะ เราอยู่ในตลาดเขาเรียกว่าตลาดวัสดุก่อสร้างแล้วกันแห่งเพียงแค่แห่งหนึ่ง
ค่ะ น่าจะใช่ใหญ่มาก
ใช่
ในกวางโจว
แต่ใหญ่สุดในกวางโจวนะปีนี้
นะครับ ใช่ไหม
ใช่
ใหญ่มากค่ะมีทุก
มีทุกอย่าง
ใช่ใช่
อย่างมีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างซึ่งมีแบบนี้อยู่เยอะนะครับ ก็อยากจะชวนพวกเราว่าใครมีโอกาสเนี่ยลองออกมาดูโลกใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับเนาะ
แล้วที่สำคัญขาหมูอร่อยมาก
โอ้โหต้องบอกว่ามากับลุงช่างนี่กินดีอยู่ดี
อ่ะ คือ เราไม่ได้มาตอนนี้ตลาดดูงานนะ
กินดีอยู่ดีค่ะใช่ยืนยันยืนยัน
กินอย่างพระราชา
เรากินดีเที่ยวดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
นอนดีคือเราใช้ชีวิตด้วย
ฮ่า นอนดีค่ะฮ่าฮ่าใช่ใช่
ทำงานด้วยใช้ชีวิตด้วย
แล้วมาคนในแวดวงเดียวกันอาชีพเดียวกันได้แชร์ความ
มันคุยกันแบบ
สนุกครับ
รู้กันแล้ว
สนุกสนาน
ใช่ครับ
สนุกสนุก
ก็ได้รู้จักกันเผื่อมี connection ต่อไปในภายหน้าอย่างว่าเพราะว่า
อันนี้อยู่เชียงใหม่นี่อยู่เชียงใหม่
ใช่ใช่แบบและดีไซน์คือเยอะมาก แล้วก็ modern แล้วมีเกรดที่แบบ
โอเคเลยนะเกรดไม่ได้แบบของห่วยนะ
เออ ล้างความคิดเราไปเลยอ่ะที่ว่าของ
คราวหน้านี่เรานัดกันแล้วนะนี่ทริปยังไม่จบนะคราวหน้าเนี่ยว่าสักเดือน10เดือน11ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราว่าจะไปโอซาก้า
อ่า
ไป เอ็กซ์โปด้วยแล้วก็ไปฟูจิด้วยกำลังเปลี่ยนสีด้วยอุณหภูมิกำลังดีด้วย
ครับ อ่า อ่า
กินเที่ยวแล้วก็ได้ประโยชน์
ได้งานด้วยได้
งานนะ
ได้งานได้ connection ได้
ของกลับบ้าน
แต่
หลายๆ
ใช่
ตอนเนี้ย
อย่างค่ะ
ทัวร์ท่าทางจะเต็มแล้วเนี่ยเพราะว่าชุดเก่าจะไปหมดเลย
อ่า
อะไรมาเลยนะฮะ
อย่างน้อยๆนี่เดี๋ยวมีลุงช่างกับผมอย่างแน่นอน
เปิด
มีอาม่าด้วยอาม่าด้วย
อาม่าด้วยอา
เอามาไปด้วยนะ
มา
ม่าด้วย
โอเค
ด้วยผมด้วยครับผมด้วย
โอเค
อ่ะโอเคแล้วคอยติดตามข่าวสารกันนะครับแต่อยากจะชวนพวกเราออกมาเปิด
มากันเยอะๆนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
หูเปิดตา
นอกจากโอซาก้าเรามีที่ไหนอีกครับที่จะไป
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปฝอซาน
อ่า
กับจงซาน
อ๋อ
จงซาน
อ๋อ
ฝอซานเนี่ยเป็นเมืองแห่งเฟอร์นิเจอร์
อืม
ครับ
นะ built-in ทั้งหมดนะครับแล้วก็จงซานเนี่ยเมืองแห่งอุปกรณ์ไฟฟ้า
อ่า ครับ ครับ
พวกไฟฟ้า LED ต่างๆเนี่ยมาแบบนี้มาเที่ยว
ทัวร์แบบ VVIP
ใช่ใช่เที่ยวกับลุง
VVIP
อ่า
ช่างเนี่ยนะฮะได้เที่ยวด้วยได้ความรู้ด้วยได้
ครับ
connection ด้วยแล้วก็จะไปเพิ่มรายได้ให้เราด้วย
โอ้
แล้วเจอกันนะ
ดีมาก
อยากมาร่วมกับพวกเราก็คอยเปิดหูเปิดตาไว้แล้วรีบทักมานะ
ดีมาก ค่ะค่ะค่ะ
แล้วเจอกันครับ
โอเคแล้วเจอกัน
ค่ะ